เจอฝูงแกะอีกแล้วค่ะ ก่อนไปทำงาน ต้องหยุดรอนะคะ ต้องหยุดรอให้แกะ ต้องหยุดรอให้แกะไปให้หมดก่อน โน่นเยอะมาก หลายพันตัวค่ะ นู่นนะคะ ยังไม่หมดนะ อยู่บนสะพานอีก นู่นน่ะ เอ้ยมีม้าด้วย มีลาด้วย 4-5 ตัว นู่นนะ ก็คือรถต้องหยุดรอเลยอ่ะ ก็ไม่รู้เขาจะเอาไปเลี้ยงไหนนะคะนู่น เต็มเลย เยอะมาก คือรถต้องหยุดรอเลย อ๋อ